โดมเปียก โดมเป็นรอย โดมมีฝุ่น ใช้ผ้าอะไรเช็ดได้บ้าง มาดูกัน หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ควรจะใช้ผ้าเช็ดนะครับ เราควรใช้ผ้าอะไรเช็ดได้บ้างนะครับ เสื้อใช้เช็ดได้ไหมง่ายสุดเลย ถึงเสื้อใส่ดีแค่ไหน ผ้านิ่มแค่ไหน เราก็ไม่ควรเอามาใช้เช็ดหน้าโดมนะครับ เพราะอาจทำให้หน้าโดมเป็นรอยได้นะครับ ทิชชู่เดินหยิบง่ายที่สุด โต๊ะข้างๆมี ใช้ได้ไหม ไม่เอา ใช้ไม่ได้นะครับ ทิชชู่เปียกใช้ไม่ได้ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหัวตามห้องนอนใช้ได้ไหม ขนเยอะขนาดนี้ใช้ไม่ได้แน่นอน ที่สามารถใช้ได้เลย โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีแถมนะครับ เป็นผ้าที่มากับเลนส์เลย คือผ้าของ Nauticam นั่นเองนะครับ ผ้านี้นิ่มมาก สามารถใช้เช็ดหน้าโดมได้ตามสบายเลย ผ้าที่มากล้องใช้ได้ ผ้าไมโครไฟเบอร์ต่างๆ ผ้าที่เช็ดเลนส์นะครับ ตามร้านขายเลนส์เช็ดได้ทุกอันเลย ตอนเช็ดนะครับ ให้เช็ดเป็นวนๆ ไล่จากข้างในออกมาข้างนอก ห้ามถูไปถูมานะครับ อาจทำให้เลนส์เป็นรอยได้ ก่อนเช็ดดูให้ดี หากมีฝุ่นหรือคราบเกลือ ใช้ blower เป่า แล้วค่อยเช็ด หรือถ้าบ้านมีฐานะกว่านั้น air gun สามารถสั่งให้ตามช็อปออนไลน์ทั่วไป หลายขนาด หลายเบอร์ หลายราคา เอาที่คุณชอบ เป่า แล้วเช็ด แค่นี้เสร็จกลับบ้านได้